สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้มีข่าวใหญ่โตมาอีกแล้วจ้า แต่เป็นข่าวเดียวที่ใหญ่โตในคลิปที่เหลือจะเป็นข่าวที่มาประกอบกันในคลิปนี้นะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนเนี้ยแอดก็จะรู้สึกงงๆ แล้วก็ตะลึงตะลึงนิดนึงว่าน้องลิซ่าของเราไปทำอะไรแบบนี้เนี่ย มาตอนไหนจ้าซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วแหละ เพราะว่าหน้าปกก็ระบุชัดขนาดนั้นนะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้ทาง Official เราบน Twitter แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะจ๊ะ ก็มีการแบบประกาศอะไรบางอย่างที่ตกใจมาก เพราะว่าน้องลิซ่าของเราไปตั้ง Pop Up Store ในประเทศเกาหลีในส่วนของโซลนั่นเองทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าอยู่ที่ห้างThe Hyundai Seoul ชั้น 2F ของห้างอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ตกใจนิดนึง เพราะว่าเฮ้ยทำไมไปเปิด Pop Up ที่เกาหลีล่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวน้องลิซ่าของเราเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าประเทศเกาหลีในช่วงหลังๆ ก็เลยแบบเป็นการบอกว่าเออหนูไม่ได้ลืมประเทศเกาหลีนะคะ ก็ยังมีการแบบไปเปิด Pop Up Store มีการแบบพูดถึงในคลิปวิดีโอแนะนำที่แอดเคย run ไปไว้ในคลิปก่อนๆไปที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แต่ก็แอบลุ้นในใจเล็กๆว่าจะมีมาตั้งที่ไทยหรือเปล่านะอะไร ซึ่งอันนี้นะจ๊ะก็ต้องมานั่งรอลุ้นกันต่อไปด้วยนะเพื่อนๆนะ และเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยจะมาตั้ง Pop Up Store ขายสินค้าอะไรบางอย่าง ซึ่งแอดก็เดาว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าหมวกอะไรที่น่าจะขายบนเว็บไซต์เนี่ยเอามาตั้งโชว์ขายประมาณ 2 วันอย่างที่เขากำกับไว้ทางด้านขวาล่างของโปสเตอร์ก็คือ 13-14 นี้ที่เกาหลี ถ้าใครอยู่เกาหลีก็ไปเดินทางซื้อกันได้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็มาประกาศทั่วกันเผื่อมี release อยู่ในประเทศเกาหลีเนาะอ่ะส่วนเรื่องต่อมาอันนี้ก็ไม่หวีดไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าพี่ URBOYTJ เนี่ยเขามีการไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไต้หวันใช่ไหม แล้วเขาก็มีการแบบว่าไปแสดงเพลงไทยด้วยนู่นนี่นั่นเพลงเขาเพลงนู่นนี่นั่นของทุกคนนั่นแหละ โดยเขาก็มีการพาดหัวข่าวว่าอัจฉริยะฮิปฮอปไทยมอบประสบการณ์ครั้งแรกให้แฟนๆ URBOYTJ เต้นเพลงใหม่ของ Lisa Rockstar ซึ่งเป็นคอนไต้หวันในวันแรกนั่นเองจ้าซึ่งเป็นสื่อของทางไต้หวันเนี่ยเขาก็มารายงานอะไรก็ว่าไปทุกคน ซึ่งภาพบรรยากาศต่างๆแอดก็เอามาฝากกันด้วยในส่วนของวิดีโอนั่นเองจ้าเอาไปรับชมกันนิดนึงนะ
Super super hands up hands up。
举手起来哦。
เออบางคนอาจจะคุ้นเห็นกันแล้ว แต่ว่าคลิปมันสั้นมากตอนแรกๆแอดก็เลยไม่ได้มาทำข่าวทีนี้พอมีข่าวอะไรดีๆ ก็เลยมารวมกันในคลิปนี้นะจ๊ะ ต้องบอกเป็นบรรยากาศที่แบบว่าพี่ URBOYTJ เนี่ยแบบ ก็โปรโมทเพลงของน้องสาวของเราไปด้วยในตัว และจริงๆก็เป็นบุคลากรคนหนึ่งที่แบบว่าแอดก็ไม่ได้รู้จักเขาทางอื่นนะ แต่เห็นเขาเนี่ยก็ออกมาทำเพลงให้ศิลปินหลายๆคนเนี่ยดังเป็นพลุแตกมามากมายนะจ๊ะ ก็ผลงานก็ค่อนข้างมีความ global อยู่นิดๆเหมือนกัน ถ้าอนาคตเขามีก็คนรู้นะให้ร่วมงานกับลิซ่าแอดก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะแอดไม่รู้ทางอื่นแอดรู้แค่ผลงานกับฝีมือเขาไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าที่แอดไม่รู้ บางทีแอดเคยลงข่าวเกี่ยวกับดาราเขาบอกคนนี้ไม่ดีกับลิซ่านะคะอะไรเงี้ยแอดก็ไม่รู้จริงๆนะแอดมองอีกมุมหนึ่งคือแอดไม่ได้ติดตามเขาด้วยไงเออแบบมาเจอข่าวนี้ก็เห็นว่าเกี่ยวข้องกับลิซ่าก็พูดกันไว้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวว่าเอ้ยแอดคนนั้นคนนี้ไม่โอเคอะไรก็ตามทีนะจ๊ะแอดก็ขอบอกไว้ก่อนว่าอันนี้แอดไม่ทราบจริงแต่ก็คิดว่าเขาเนี่ยนำเพลงของลิซ่าไปร้องไปเต้นในคอนเสิร์ตก็คิดว่าเป็นอะไรที่เป็นแง่มุมที่ดีแล้วกันเนาะเป็นอะไรที่ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนกันระหว่างคนไทยด้วยกันเองก็เป็นการบอกได้ว่าเขาก็ชื่นชอบน้องลิซ่าอีกคนหนึ่งก็ดีใจกันไปนั่นเองนะจ๊ะ แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะจ๊ะเพราะก็มีข่าวเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาฝากกันเพิ่มเติมด้วย ล่าสุดก็มีภาพภาพหนึ่งที่แอดเนี่ยได้มานะจ๊ะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆที่แท็กซี่ของเม็กซิโกในอเมริกาเนี่ยมีการแปะรูป Rockstar นะจ๊ะของน้องลิซ่าของเรานั้นไว้บนรถเลยจ้ะแล้วก็ขับไปทั่วเมืองประมาณว่ารับลูกค้าลูกค้าก็ต้องเห็นแล้วว่าเอ้ยน้องลิซ่าออกเพลงน้องลิซ่าออกเพลงขับไปทั่วเมืองอะไรเงี้ยทุกคนไม่น่าล่ะช่วงนี้การโปรโมทเนี่ยไปยันถึงรถแท็กซี่กันเลยนะทุกคนถือว่าเป็นการโปรโมทที่โหดมากๆน้องลิซ่าไม่ขึ้นป้ายบิลบอร์ดไม่ได้ขึ้นแค่กลางไทม์สแควร์ของนิวยอร์กเพียงอย่างเดียวเท่านั้นจ้าแต่ก็ขึ้นบนรถแท็กซี่ไปเลยสิจ้ารออะไรใครขึ้นใครก็ต้องเห็นก็ต้องเปิดฟังตามสิจ้าเผลอๆแท็กซี่ก็เปิดเพลง Rockstar อยู่ใครจะไปรู้ทุกคนก็เป็นภาพที่น่ารักของชาวอเมริกาที่ค่อยๆปล่อยออกมากันเรื่อยๆเยอะมากๆนะช่วงนี้นะ แต่ยังไม่หมดขอแถมอีก 2 สถิติจ้าที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะสถิติแรกก็คือ Rockstar ของน้องลิซ่ากลายเป็นเพลงที่เร็วที่สุดของศิลปิน K-pop ที่มียอด Shazam ถึง 100,000 Shazam ในปี 2024 ปีด้วยนะ <laughs> พูดผิดทุกคนในปี โดยบรรลุเป้าหมายนี้เพียงใช้เวลาแค่ 10 วันเท่านั้นและแซงหน้าเพลง Magnetics ของ ILLIT นะจ๊ะซึ่งเป็นวงจากค่าย It's Not Hype Hype นั่นแหละจ้าซึ่งวีรกรรมก็คงไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะขอแซงกันหน่อยกันนะจ๊ะบ๊ายบายอะไรอย่างงี้ส่วนสถิติสุดท้ายนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างอลังการอยู่เช่นกันจ้าเพราะน้องลิซ่าของเราติดอันดับ1ใน 15 เพลงที่มีการ stream โดยศิลปิน K-POP ใน Spotify มากที่สุดเป็นอันดับ1นั่นเองจ้า อะไรก็ว่าไปอันดับ1อันดับ1อันดับ1อุ้ยเราฟังจนเริ่มชินชากันเลยหรือยังถ้าไม่เบื่อเดี๋ยวแอดจะเอามาฝากอีกนะจ๊ะถ้ามีเพิ่มเติมนะจ๊ะซึ่งแอดมั่นใจว่าต้องมีมาเพิ่มกันอีกแน่นอนแต่สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า
Super, super, hands up, hands up.
举手起来哦。